ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เมื่อมีความรู้ใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ จะได้แจ้งเตือนได้ทันทีนะคะ และขออวยพรให้มีอายุยืนเกิน หนึ่งร้อย ปีแบบมีคุณภาพนะคะ จากหมอเฉลิมพร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องด่วนสุขภาพกับหมอเฉลิมพรนะคะ วันนี้หมอจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมบางประเทศถึงมีคนอายุยืนยาวเกินร้อยปีกันเต็มไปหมด เขาทำอย่างไรกันแน่ วันนี้หมอสรุปมาให้ฟังแบบเข้าใจง่ายที่สุด เพื่อให้ทุกคนนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ หมอจะพาทุกคนเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทำไมต้องญี่ปุ่น เพราะจากการเก็บข้อมูลและงานวิจัยระดับโลก ญี่ปุ่นคือประเทศที่มีคนอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี หรือที่เราเรียกว่า Centenarians มากที่สุดในโลกอย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปี ข้อมูลล่าสุดระบุว่ามีจำนวนทะลุ เก้าหมื่น คนไปแล้วนะคะ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือคุณภาพชีวิตที่คนกลุ่มนี้ยังมีอยู่ แม้อายุจะล่วงเลยเลขร้อย แต่หลายคนยังเดินเหินได้ อย่างยิ้มแย้ม และยังมีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วน เขาทำได้อย่างไร และเราจะสังเกตตัวเองเพื่อทำตามได้อย่างไร วันนี้หมอจะพาพวกคุณไปสำรวจเหตุผลหลักๆ ห้า ด้านจากบทความทางการแพทย์ที่ชื่อว่า The Okinawa Centenarian Study ค่ะ ซึ่งเป็นการศึกษาที่ติดตามชีวิตคนอายุเกินร้อยปีที่ยาวนานที่สุดในโลกเลยค่ะ งานวิจัยนี้บอกเราชัดเจนว่า พันธุกรรมหรือยีนส์นั้นส่งผลเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือผลลัพธ์จากวิธีการใช้ชีวิตล้วนๆเลยค่ะ เรื่องแรกที่เราต้องพูดถึงคือเรื่องอาหารค่ะ แต่หมอจะไม่พูดเรื่องแคลอรี่หรือตัวเลขที่ฟังแล้วปวดหัวนะคะ หมออยากให้พวกคุณสังเกตผลลัพธ์ในจานอาหารของคนญี่ปุ่นค่ะ พวกเขาใช้กฎที่เรียกว่าฮาระฮาจิบู ซึ่งเป็นการกินให้อิ่มเพียง แปด ส่วนจาก สิบ ส่วน ผลลัพธ์ที่วัดได้จริงคืออะไรทราบไหมคะ เมื่อเราไม่กินจนอิ่มแปร่ ร่างกายจะเกิดสภาวะที่ระบบเผาผลาญไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป พลังงานที่เหลือจะถูกนำไปใช้ในกระบวนการซ่อมแซมตัวเองในระดับเซลล์ค่ะ หมออยากให้พวกคุณลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ถ้ามื้อไหนที่คุณกินแล้วรู้สึกว่าเดินเหินสะดวก ไม่หนังตาหย่อน ไม่รู้สึกเพลียหลังอาหาร นั่นแหละค่ะ คือผลลัพธ์ของความสมดุลที่คนอายุร้อยปีเขาทำกัน สถิติบอกเราว่า คนกลุ่มนี้มีดัชนีมวลกายที่คงที่มากตลอดหลายสิบปี และนั่นคือตัวเลขแรกที่หมออยากให้คุณจดไว้คือ รอบเอวค่ะ รอบเอวที่ไม่เกินครึ่งหนึ่งของส่วนสูง คือตัวชี้วัดความเสี่ยงโรคที่แม่นยำที่สุดในโลกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ นอกจากปริมาณแล้ว ชนิดของอาหารก็สำคัญค่ะ คนญี่ปุ่นกินพืชเป็นหลัก กินปลาทะเล และกินถั่วเหลืองในปริมาณที่สูงมาก ผลลัพธ์ที่หมอสังเกตเห็นคือ ผิวพรรณและหลอดเลือดของเขายังมีความยืดหยุ่นสูงมากแม้ในวัยชรา เหตุผลวิชาการที่รองรับเรื่องนี้คือ สารอาหารจากธรรมชาติเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบในกระแสเลือดค่ะ การอักเสบคือต้นเหตุของทุกโรคชรา ถ้าเราคุมการอักเสบได้ เราก็คุมความแก่ได้ค่ะ เรื่องที่สองคือการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ หมออยากให้ลบภาพการไปวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าออกไปก่อนนะคะ เพราะคนอายุเกินร้อยที่ญี่ปุ่น เขาแทบไม่รู้จักฟิตเนสเลยค่ะ แต่ผลลัพธ์ของความแข็งแรงของเขาเกิดจากการขยับตัวตลอดวันแบบไม่รู้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปซื้อของ การทำสวน หรือการนั่งลุกจากพื้นเสื่อทาทามิวันละหลายสิบครั้ง การขยับแบบนี้คือการบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก และเส้นประสาทที่ช่วยเรื่องการทรงตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณสังเกตได้เองคือ ความมั่นคงในการเดินค่ะ ลองทดสอบดูนะคะว่าถ้าคุณสามารถยืนขาเดียวได้นานเกิน ยี่สิบ วินาที นั่นคือสัญญาณว่าระบบประสาทและกล้ามเนื้อของคุณยังเยาว์วัยอยู่มาก ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่หมอใช้ประเมินคนไข้เป็นประจำ และมันได้ผลแม่นยำอย่างยิ่งในการทำนายความเสี่ยงจากการล้มในผู้สูงอายุค่ะ เรื่องที่สามที่น่าสนใจมากคือเรื่องยีนส์หรือพันธุกรรมค่ะ หลายคนชอบบอกว่าก็เขายีนส์ดีนี่นาถึงอายุยืน แต่หมอจะบอกความจริงนะคะ งานวิจัยทางการแพทย์ที่ชื่อว่า Epigenetics of Longevity พบว่าพฤติกรรมของเราสามารถเปิดหรือปิดสวิตช์ของยีนส์ได้ค่ะ หมายความว่าถึงแม้คุณจะไม่ได้เกิดมาพร้อมยีนส์อายุยืนร้อยปี แต่ถ้าคุณเลือกกินดี ขยับตัวพอเหมาะ และไม่เครียด คุณกำลังสั่งให้ยีนส์ในร่างกายทำงานเพื่อซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณสังเกตได้คือ ความเร็วในการฟื้นตัวค่ะ ถ้าคุณเจ็บป่วยเล็กน้อย แล้วหายไว หรือเกิดบาดแผลแล้วแผลปิดสนิทได้เร็ว นั่นคือสัญญาณว่ายีนส์กู้ภัยในร่างกายของคุณกำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ เรื่องที่สี่ที่หมอให้ความสำคัญมากในปัจจุบันคือ เรื่องความสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ คนญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมที่เรียกว่าโมไอ ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มเพื่อนที่สนิทกัน เพื่อดูแลกันไปจนตาย ผลลัพธ์ของสิ่งนี้ยิ่งใหญ่กว่ายาทุกชนิดในโลกเลยค่ะ เพราะการมีสังคมที่ไว้ใจกันช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อคอร์ติซอลได้อย่างมหาศาล เมื่อฮอร์โมนความเครียดต่ำ ความดันโลหิตก็จะนิ่ง อัตราการเต้นของหัวใจก็จะสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่หมออยากให้คุณวัดผลดูคือ คุณภาพการนอนค่ะ ถ้าคุณนอนหลับได้สนิท ลึกเกิน หก ชั่วโมงต่อคืนโดยไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก นั่นคือเครื่องยืนยันว่าระบบประสาทของคุณผ่อนคลาย และมีความสุขจากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง สถิติทั่วโลกยืนยันตรงกันค่ะ ว่าความเหงาฆ่าคนได้เร็วกว่าโรคอ้วนเสียอีก ดังนั้นการออกไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง จึงเป็นงานวิจัยที่มีชีวิตที่ให้ผลลัพธ์ชัดเจนที่สุดค่ะ เรื่องที่ ห้า คือเป้าหมายในชีวิต หรืออิกิไกค่ะ หมอพบว่าคนอายุเกินร้อยปีที่ญี่ปุ่น ทุกคนมีเหตุผลในการตื่นนอนในทุกเช้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างการรดน้ำต้นไม้ หรือการเตรียมอาหารให้หลาน ผลลัพธ์ของสิ่งนี้ส่งผลต่อความแจ่มใสของสมองค่ะ สมองที่ถูกใช้งานอย่างมีความสุข จะมีการสร้างเครือข่ายประสาทใหม่ๆ อยู่เสมอ ลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่คุณสังเกตได้เองคือ ความจำและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ถ้าคุณยังมีเรื่องที่อยากเรียนรู้ใหม่ๆ มีกิจกรรมที่ทำแล้วลืมเวลา นั่นคือสมองของคุณกำลังได้รับสารความสุขที่ช่วยชะลอความชราได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ หมออยากเน้นย้ำเรื่องความสม่ำเสมอด้วยนะคะ การมีอายุยืนไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เกิดจากการทำเรื่องใหญ่ ๆ เพียงครั้งเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำเรื่องเล็กๆ ที่ถูกต้องติดต่อกันเป็นสิบสิบปีค่ะ คนที่ทำตามหลักการพื้นฐานที่หมอเล่ามานี้ จะมีค่าเลือดที่สะอาดกว่า มีหัวใจที่แข็งแรงกว่า และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขามีรอยยิ้มที่สดใสกว่าคนวัยเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่หมอเล่ามานี้ มีรากฐานมาจากงานวิจัยเชิงลึก แต่หมออยากให้คุณจำเพียงภาพของความเรียบง่ายค่ะ การกินอาหารสดใหม่ในปริมาณที่พอเหมาะ การเคลื่อนไหวที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการมีจิตใจที่เปิดรับความรักความเมตตาจากคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์ที่อายุยืนยาวค่ะ หมอดีใจมากที่มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ให้คนจำนวนมากได้รับฟัง เพราะหมอเชื่อว่าถ้าเราทุกคนเข้าใจว่าสุขภาพดีนั้น สร้างได้ด้วยมือของเราเอง สังคมของเราจะเป็นสังคมที่เปี่ยมไปด้วยพลังของผู้สูงอายุที่มีคุณภาพค่ะ ไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยมาหาหมอนะคะ เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ด้วยวิธีที่หมอบอก แล้วคุณจะพบว่าตัวเลขร้อยปีนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการเรื่องด่วนสุขภาพกับหมอเฉลิมพรนะคะ รักษาผลลัพธ์ความแข็งแรงของทุกท่านไว้ให้ดี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ